ถ้าเกิดว่ามีใครบอกคุณว่า อย่าคบเพื่อนที่เก่งกว่าเรา เพราะว่ามันจะทำให้เราดูไม่เก่ง ถ้าเกิดใครพูดอย่างนี้กับคุณนะ คุณอย่าไปเชื่อ เป็นตรรกะชีวิตที่ผิดมาก ถ้าคุณอยากเป็นคนเก่ง คุณต้องคบคนที่เก่งกว่าคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอะจะพาคุณไปเก่ง เวลาที่คุณอยู่กับเขาอะ มันจะทำให้คุณศึกษาความคิด มันจะทำให้คุณศึกษาชีวิตเขาไว้ในแต่ละวันว่า เอ๊ะ เขาคิดยังไง เขาทำยังไงถึงแก้ปัญหาได้ ในเมื่อเขาเจอปัญหานี้ เขาแก้ปัญหายังไง ถ้าเวลาที่เขาเจอกัน เขาคุยกันเรื่องอะไร เขาคุยกันแต่เรื่อง เฮ้ย ชีวิตทำยังไงถึงจะดีขึ้น ทำยังไงถึงจะรวย ทำยังไงถึงจะมีรายได้เพิ่ม ในแต่ละวันเขาทำอะไรกัน เวลาเขาหยิบโทรศัพท์ เขานั่งเล่นเกมเหรอ เอ๊ะ หรือว่าเขาศึกษาหาความรู้ให้ตัวเองเพิ่ม มันจะทำให้คุณศึกษาตรงนี้ มันจะทำให้คุณเรียนรู้ว่าในแต่ละวันที่คนเก่งๆอ่ะ เขาทำอะไรกันบ้าง เขาคิดอะไรกันอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่คบคนไม่เก่ง หรือคนที่ด้อยกว่าคุณนะ แต่หมายความว่าคุณใช้เวลาคลุกคลีกับคนที่ไม่เก่งอ่ะ ให้มันน้อยลงหน่อย แล้วเอาเวลาส่วนใหญ่อ่ะ คลุกคลีกับคนที่เก่ง ถ้าคุณอยากเป็นคนเก่งนะ คุณต้องทำตัวอย่างนี้ แล้วจะกฎค่าเฉลี่ย เขาบอกว่า ถ้าคุณอยากเป็นคนเก่ง คุณต้องคบคนเก่ง มากกว่า5คน อย่างน้อย5คน ที่อยู่รอบตัวคุณต้องเก่งกว่าคุณ คุณถึงจะเป็นคนที่เก่งได้ หมายถึงคุณอาจจะเก่งอยู่แล้วอะตอนเนี้ย แต่มันจะทำให้คุณเก่งอีก step แล้วก็จะ step ต่อไป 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 ต่อไปเรื่อยๆ ยิ่งเก่งมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แต่ถ้า คุณบอกว่าคุณอยากเป็นคนเก่ง แต่เพื่อนคุณไม่เก่ง แล้วคุณก็จะคลุกคลีอยู่กับคนไม่เก่ง ถามว่าเขาทำให้คุณเก่งขึ้นหรอ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเก่ง แล้วมันจะไม่ทำให้คุณพัฒนาตัวเอง คุณก็จะเก่งได้แค่นั้น แต่คุณจะไม่เก่งมากขึ้นกว่านั้น เก็ตปะ เหมือนเราเรียนหนังสืออย่างเงี้ย แล้วเราคบเพื่อนที่เรียนไม่เก่ง ถามว่า มันจะช่วยกันติวหนังสือปะ มันจะทำข้อสอบได้ไหม เพราะต่างคนก็ต่างไม่เก่ง จะช่วยกันยังไง ถามไอ้นั่น ไอ้นั่นก็ไม่รู้ ถามคนนี้ คนนี้ก็บอกทำไม่ได้เหมือนกัน อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะไปคบเพื่อนที่เรียนเก่ง ถามว่า เฮ้ย ฉันไม่รู้ข้อเนี้ย ทำไงอะ แล้วคนที่เก่งกว่าคุณเขารู้ เขาก็จะแนะนำคุณ เขาก็จะสอนคุณว่า เฮ้ย ทำอย่างนี้นะ วิธีนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ จะบอกว่าวิชาเนี้ยยังไงนะจำไม่ได้ อ๋อถ้าเพื่อนคุณเก่งกว่าเขาจำได้เขาก็จะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะเก่งมากขึ้นแล้วมันจะดึงคุณน่ะให้สูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากเก่ง คุณก็ต้องคบคนเก่ง เหมือนคำคมที่ว่าอยากเป็นนกอินทรีอย่าเอาตัวไปคลุกคลีกับนกพิราบ เคยได้ยินไหมคะ หมายความว่านกอินทรีเนี่ยเป็นนกที่สง่า แล้วเวลามันหาอาหารนะมันจะอยู่บนฟ้าแล้วมันจะมองดูเหยื่อจากบนฟ้า แล้วเวลาที่ไม่เห็นเหยื่อมันจะถ้ามันเห็นปุ๊บมันก็จะโฉบออกมา ก็คือคาบเหยื่อไป ไม่เหมือนนกพิราบ นกพิราบหาเหยื่อยังไง รอคนให้อาหาร ใครมาโปรยตรงที่สวนสาธารณะ โปรยตรงลานวัดโปรยตรงบนหลังคาสักที่อะไรเงี้ย มันก็จะเดินเดิน เจอก็กินเจอก็กิน มันจะไม่คิดอะไร รอคนอื่นให้อย่างเดียว แต่ฝากให้คิดนะคะว่าตอนนี้เพื่อนที่เก่งรอบตัวคุณมีกี่คน ถ้าคุณอยากเป็นคนเก่งไปหาเพื่อนเพิ่ม ไปหาคนที่เก่ง อย่างที่บอกคนที่ไม่เก่งไม่ใช่ว่าจะเลิกคบนะ ก็คือเป็นเพื่อนกันแต่เพียงแค่ใช้เวลาให้มันน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เวลามากขึ้นกับคนที่เก่งกว่าคุณมันจะทำให้คุณ เก่งอีก step หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ